สวัสดีครับ ผมนายธีรยุทธ์ คงห้อย ครูโรงเรียนบ้านฉางหลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองครับ เนื่องด้วยในสถานการณ์โรคโควิด สองพันสิบเก้า ได้สร้างปัญหาและความยุ่งยากให้กับการศึกษาไทย แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับเป็นตัวแปรในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับการศึกษา และเป็นตัวขับเคลื่อนในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในระบบการศึกษาไทย ดังนั้นหากทุกฝ่ายในระบบการศึกษาช่วยกันทำระบบกลไกการศึกษาที่แข็งแรง ก็จะสามารถขับเคลื่อนการศึกษาท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างแน่นอน ระบบการศึกษาที่ดีควรมีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ การบริหารจัดการระบบการศึกษาในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงต้องปรับตัวไปสู่การศึกษายกกำลังสองที่จะปรับเปลี่ยนจาก One Size Fits All ไปสู่การตอบโจทย์การเรียนรู้และการพัฒนารายบุคคลมากยิ่งขึ้น แม้ว่าการใช้เทคโนโลยีจะเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและสร้างความยืดหยุ่นให้กับการจัดการเรียนการสอนของระบบการศึกษาไทยให้สามารถเข้าข้ามผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า ไปได้อย่างดี รวมถึงยังพัฒนาองค์กรความรู้ ทักษะความชำนาญ ด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนแบบก้าวกระโดด แต่การใช้เทคโนโลยีอาจกลายเป็นดาบสองคมที่สามารถส่งผลเสียมากมายเป็นวงกว้างอย่างคาดไม่ถึง หากผู้ใช้มีความรู้เท่าไม่ถึงการ ขาดผู้ให้ความรู้ ความเข้าใจ และคำแนะนำที่ถูกต้อง เนื่องจากสื่อออนไลน์จำนวนมากมีการแอบแฝงสิ่งที่ไม่เหมาะสมลงไปเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจมากมาย ได้แก่สื่อลามกอนาจาร การพนัน ความรุนแรง และการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อ และค่านิยมของเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุของความรู้เท่าไม่ถึงการ ขาดความรู้ ขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ดังนั้นกับผมในฐานะครูผู้สอนวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดทำคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนเรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยขึ้น เพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจและคำแนะนำแก่ผู้เรียน เพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งในด้านการศึกษาความรู้ การใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลเรื่องที่ตนเองสนใจ และการพัฒนาตนเองจนเกิดทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิต และการทำงานในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงผู้เรียนมีความรู้เท่าทัน มีภูมิคุ้มกัน และสามารถเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่น เพื่อให้มีความรู้เท่าทันต่อไปที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไม่เหมาะสม จากหลักการและเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น ครูผู้สอนจึงได้ออกแบบการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรูปแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป โดยเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้สมมติฐาน สองประการ คือ หนึ่ง การเรียนรู้เป็นความพยายามโดยธรรมชาติของมนุษย์ สอง แต่ละบุคคลมีแนวทางในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวผู้เรียนจะถูกเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับรู้ไปสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ จึงเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติหรือการลงมือทำ เช่น ครูผู้สอนให้คำแนะนำ คำปรึกษา และอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน โดยให้ผู้เรียนได้ศึกษาความรู้ด้วยตนเอง ตามความสนใจ ความถนัดของตนเอง ซึ่งความรู้ที่เกิดขึ้นจะเป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ กระบวนการในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ที่ผู้เรียนต้องมีโอกาสลงมือกระทำมากกว่าการฟังอย่างเดียว ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ความมีวินัย ความรับผิดชอบ เกิดความรู้ที่คงทน และสามารถเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิรินทร์เป้าทอง วันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของการใช้เทคโนโลยีในการเรียนออนไลน์ครับทำให้นักเรียนเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นทำให้นักเรียนรู้จักและเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นทำให้นักเรียนไม่ต้องมาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงซึ่งมีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายวิของเอ้ยวันนี้ผมจะมาบอกผลดีของการเรียนออนไลน์นะครับ หนึ่ง เด็กนักเรียนจะได้ห่างไกลจากการสัมผัสและโรคต่างๆ เช่นโควิด สิบเก้า สอง ประหยัดค่าใช้จ่ายของการเดินทาง สาม เด็กนักเรียนสามารถเด็กนักเรียนจะมีความสะดวกสบาย เช่น อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ ขอบคุณครับ
การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน ช่วยให้เรามีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอนมากขึ้น เนื่องจากสื่อมีความหลากหลายและน่าสนใจ นอกจากนี้ยังช่วยให้ยังช่วยให้เรานำนำประโยชน์จากเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และ นำมาทำชิ้นงานให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับข้อดีของการเรียนออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ลดข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่นะครับ เด็กเนี่ยสามารถที่จะเรียนจากที่ไหนก็ได้นะครับ เรื่องของเวลานะครับ คุณครูสามารถที่จะนัดเรียนเวลาไหนก็ได้ เด็กก็สามารถที่จะ เรียน เวลาไหนก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องรวมตัวกันนะครับ จะเป็นการประหยัดเวลานะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ